ครับสวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับ วันนี้นะครับสิพาพี่น้องมาชมเบิง สวนกล้วย Maxคนรักเกษตรนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการฉีดยาฆ่าหญ้า ไปแล้วสามมือนะครับ สังเกตนะครับว่าหญ้าเหลือง เต็มแปลงเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้จะเป็น หญ้าหวายนะครับเป็นอย่างผมคือต้องใส่สารเคมีนะครับเขามาซอยเพราะว่าหญ้าหวายเนี่ยมันจะมีหัวเหงาอยู่ใต้ดินนะครับ คือเราต้องขุด เท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะเอาเหงาเขาขึ้นมาได้นะครับถ้าถอนก็คือบ่ขึ้น ถ้าตัดก็คือเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่ให้งามกว่าเก่านะครับ ก็คือต้องใส่สารเคมีเท่านั้นนะครับ เขาถึงจะตายทั้งรากทั้งโคนนะครับ อันนี้ผมจะใส่ สาร ไกลโฟเซตนะครับ ผสมกับกลูโฟซิเนตนะครับเครื่องต่อเครื่องนะครับเด้อนี่ครับผสมกันนะครับ ผมเคยใส่แบบอย่างเดียวแล้วนะครับ มันบ่ตาย แต่ว่าถ้าใส่ผสมกันแล้วนี่ครับเบิ่งครับพี่น้อง ตายดีนะครับ หญ้าหวายตาย ถึงรากเลยนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของการ ทำเกษตรผสมผสาน ไม่ว่าจะปลูกผสมผสานแล้วเฮาก็ยังต้องใส่ อ่าพวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีปุ๋ยยาผสมผสานด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า เป็นหยังคือต้องฉีดนะครับ เพราะว่า หนึ่งนะครับ การฉีดยาฆ่าหญ้าจั่งซี้มันจะช่วย เวลาเราประหยัดเวลาเราหลายๆนะครับ เนี่ยอย่างเช่นผมฉีดเนี่ย ก็อยู่ได้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนนะครับหญ้าเขาก็จะตาย นะครับแต่แต่ว่าถ้าเราตัดแล้วก็คืออาทิตย์หนึ่งต้องตัดนะครับ ก็คือบางคนอาจจะบ่มีเวลาเฮ็ดสวน นะครับเสาร์อาทิตย์ จั่งว่างเข้าสวน นี่ครับก็เวลาน้อยแต่ว่าอยากเฮ็ดสวน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเป็นอีกทางเลือกนะครับ สารเคมีก็แล้วแต่สวนนะครับ แต่สวนคนก็ บ่มักใส่สารเคมีก็มาถอนเอานะครับ มาถอนเอามาตัดเอาแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ ท่านต้องเมื่อยอีกหลายเท่านะครับ คนเฮ็ดไปเลยครับสู้หญ้าบ่ไหวก็ ปาหนีนะครับปาถิ่ม นั่นครับนี่อีกคืออีกสาเหตุหนึ่งก็ย้อนว่าเราบ่กล้าใส่สารเคมี นะครับ จริงๆแล้วถ้าเรา นานๆที่ใส่ นะครับเราก็บ่ว่าสิเราสิใส่ อ่าสารเคมีอยู่ตลอดนะครับเราก็ผสมผสานกัน สลับกันนะครับ บางช่วงเราพอตัดเราก็ตัดเอานะครับ แต่ว่าบางช่วงเราบ่ไหวอีหลีเราก็ควรที่จะเอาเขาเข้ามา ช่วยเหลือเรานะครับ มันก็จะเฮ็ดให้เรา ประหยัดแรงประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนไปหลายๆนะครับ พี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คือเกษตรผสมผสาน ผสมผสานในเรื่องการปลูกการใส่สารเคมีการใส่ปุ๋ยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น แนว แนวทางของสวนผมเองนะครับ ส่วนผมก็จะใส่แบบผสมผสาน เช่นเดียวกันนะครับ เป็นทั้งอินทรีย์ทั้งเคมี ในสวนนะครับ นี่ครับ เพราะว่า ผมก็เฮ็ดสวนอยู่ผู้เดียวนะครับ ในพื้นที่ค่อนข้างที่จะ สองไร่นะครับนะครับบ่ค่อยมีเวลา นะครับ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดเราก็อยากเฮ็ดให้มันประสบความสำเร็จ แต่ว่าเราก็ต้อง ใช้ประมาณนี้นะครับ เราถึงจะสามารถที่จะ ดูแลเขาได้ ซั้นเราก็ บ่ไหวนะครับดูแลบ่ไหวถ้าเรามาตัดทุกอาทิตย์นี่บ่ไหวนะครับ อ่าบางอาทิตย์เราก็ต้องไปธุระไปธุระเนาะ ไปหั้นไปนี่ถ้าเราบ่ใช้จั่งซี้ก็ โอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในการดูแลต้นไม้นั้นก็น้อยลงนะครับ อันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเคล็ดลับหรือว่าแนวทาง สำหรับคนใดนะครับที่เฮ็ดเกษตร นะครับ ก็เอาไป เป็น วิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ เฮ็ดเกษตรนะครับก็แล้วแต่สวนนะครับบ่ว่ากัน นะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็มี เคล็ดลับมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังได้เบิ่งนะครับ กันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดกับคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้นะครับ Maxคนรักเกษตรก็ลาพี่น้องไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ